สวัสดีค่ะ วันนี้ BC Warehouse เรานะคะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือบ้านเก็บของสำเร็จรูปกลางแจ้งนั่นเองค่ะ บ้านเก็บของสำเร็จรูปกลางแจ้งเอาไว้ทำอะไรนะคะ อย่างที่ชื่อเขาบอกอยู่ว่าเป็นที่เก็บของนั่นเองค่ะ เอาไว้สำหรับใครที่บ้านไม่มีห้องเก็บของ หรือมีแต่เก็บของไม่พอเนื่องจากของเยอะนะคะ บ้านเก็บของสำเร็จรูปตอบโจทย์มากค่ะ สามารถเอาไปวางได้เลยนะคะ และที่สำคัญสามารถวางนอกบ้านได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องกลัวฝน เพราะบ้านเก็บของของเรากันแดดกันฝนกันสนิมนะคะ บ้านเก็บของกลางแจ้งสามารถวางตรงไหนก็ได้นะคะ ในบ้านสำหรับคนที่บ้านอยู่ในเมืองก็ตามนะคะ และคิดว่าไม่มีที่เก็บของ สามารถใช้เก็บเครื่องมือช่างเครื่องมือสวนจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์หรือของที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับไซส์ที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือไซส์ S นั่นเองค่ะ ไซส์ S เราคือขนาดกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบสอง ลึกหนึ่งเมตรยี่สิบสอง และสูงสองเมตรยี่สิบค่ะ ไซส์ S เรามีด้วยกันสองแบบนะคะแบบแรกนั่นก็คือแบบนี้ค่ะ เป็นโครงผนังเมทัลชีตนะคะ และแบบที่สองคือผนัง พี วี ซี นะคะ เป็นลายไม้มะฮอกกานีแบบนี้นะคะสำหรับแบบแรกนะคะ นั่นก็คือเป็นโครงสร้างเมทัลชีตแบบนี้ค่ะ มีให้เลือกสามสีนะคะ สีครีม สีเขียว และสีเทาสำหรับตัวอย่างอันนี้เป็นสีครีมนะคะ ผนังหลังคาโค้งเป็นผนังเมทัลชีตทั้งหมดนะคะ บานประตูเป็นบานประตู พี วี ซี แบบนี้เลยค่ะ สีเทานะคะ และมือจับเป็นแบบเขากวางแบบนี้พร้อมกุญแจล็อกนะคะสำหรับภายในนะคะ อันนี้คือห้องของไซส์ S ค่ะ ผนังสูงมากค่ะ อันนี้สุดเอื้อมแล้วนะคะ โครงสร้างด้านในเราทำด้วยเหล็ก จี ไอ นะคะ เหล็ก จี ไอ คือเหล็กกันสนิมนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเราจะมีแถมไฟ motion sensor ให้ด้วยนะคะสำหรับบ้านไซส์ S จะแถมให้หนึ่งดวงค่ะ อันนี้จะเป็นแบบที่สองของไซส์ S นะคะ นั่นก็คือเป็นโครงสร้างผนัง พี วี ซี ลายไม้มะฮอกกานีค่ะ ผนังทำจาก พี วี ซี นะคะ เป็นลายไม้มะฮอกกานี หลังคาเป็น พี วี ซี เช่นเดียวกันค่ะ เป็นลายไม้สักนะคะ ประตูเป็นประตูบาน พี วี ซี สีครีมแบบนี้เลยค่ะ และมือจับก็เป็นรุ่นเขากวางพร้อมกุญแจล็อกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับด้านในของแบบ พี วี ซี นะคะ ด้านในเราใช้เหล็ก จี ไอ เช่นเดียวกันค่ะ ความสูงเท่ากันเลย ด้านในขนาดจะเท่ากันนะคะ แล้วก็แถมไฟเซ็นเซอร์เช่นเดียวกันค่ะ มาถึงไซส์ที่สองนะคะ นั่นก็คือไซส์ M ค่ะสำหรับขนาดของไซส์ M นะคะ กว้างอยู่ที่สองเมตรสี่สิบสี่ค่ะ ลึกหนึ่งเมตรยี่สิบสอง สูงสองเมตรยี่สิบค่ะ โครงสร้างทั้งหมดเป็นผนังเมทัลชีททั้งหมดนะคะ มีให้เลือกสามสีเช่นเดียวกัน ครีม เขียว เทานะคะ หลังคาเป็นหลังคาดัดโค้งแบบนี้ค่ะ เพื่อการเรนน้ำฝนที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ ประตูสำหรับไซส์ M เราให้เป็นประตูบานคู่สองบานค่ะ ขนาดประตูบานคู่รวมกันคือหนึ่ง ร้อยสี่สิบ เซนนะคะ พร้อมกับมือจับ สอง บานแบบนี้นะคะ และกลอนล็อก เพื่อความปลอดภัยลูกค้าเอากุญแจมาล็อกได้เลย และมีช่องระบายอากาศด้านล่างด้วยนะคะ ดูความกว้างขวางใหญ่โตของไซส์ M นะคะ นี่แค่ไซส์กลางเท่านั้นนะคะ สุดเอื้อมแล้วค่ะ ส่วนด้านข้างมีพื้นที่ space เยอะมากนะคะ เบลเดินไกลไม่ได้เดี๋ยวหลุดกล้องนะคะสำหรับโครงสร้างด้านในเป็นเหล็ก จี ไอ เช่นเดียวกันค่ะ เราใช้เหล็ก จี ไอ นิ้วครึ่งนะคะ ดูขนาด อันนี้จะเท่ากับข้อมือเบลแล้วค่ะ ไซส์ของเหล็ก จี ไอ เขานะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในความแข็งแรงปลอดภัยได้เลยค่ะ แถมไฟ motion sensor ให้ด้วย สำหรับไซส์ M เราแถมให้ สอง ดวงนะคะ สำหรับไซส์ใหญ่ของเราค่ะ นั่นก็คือไซส์ L นะคะ ไซส์ L ของเราขนาดกว้าง สามเมตรยี่สิบสี่ ลึก หนึ่งเมตรเจ็ดสิบสอง และสูง สองเมตรยี่สิบ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของสีเทานะคะ โครงสร้างผนังเมทัลชีทหลังคาดัดโค้งเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนประตู สอง บานคู่เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะคะ พร้อมมือจับ สอง ข้าง กรอนล็อก หนึ่ง อัน และช่องระบายอากาศด้านล่างค่ะ ดูความใหญ่โตกว้างขวางของเขาสิคะคุณผู้ชม อย่างที่บอกค่ะว่าไซส์ L ของเราเป็นไซส์ที่ใหญ่มากๆ เก็บของได้เยอะมากๆนะคะสำหรับขนาด สามจุดสองสี่ เมตรนั่นเองนะคะ เรามีไฟ motion sensor แถมให้ด้วยสำหรับไซส์ L ไซส์ L แถมกันไปเลยค่ะ สาม ดวงนั่นเองนะคะสำหรับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ขนาดของไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ หน้ากว้าง สามเมตรหกสิบ ค่ะ ลึก สองเมตรสี่สิบ และสูง สองเมตรสามสิบ นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่สุดของบ้านเก็บของเราเลยค่ะสำหรับประตูของไซส์ เอ็กซ์ แอล เรานะคะ ใหญ่มากเช่นเดียวกันค่ะ สูงถึงเมตรแปดสิบนะคะ แล้วก็กว้าง หนึ่งเมตรสี่สิบ เพราะฉะนั้นเอาของหรือเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่เข้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในว่าจะใหญ่ขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลย นี่คือด้านในของไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ คุณผู้ชม เห็นไหมว่ามันกว้างมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ กว้างมากจริงๆค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าด้วยขนาดที่กว้างขวางใหญ่โตของเขานะคะ นอกจากจะทำเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่แล้วเนี่ย สามารถดัดแปลงไปทำห้องอื่นๆได้ด้วย อย่างเช่นลูกค้าของเราหลายๆท่านนะคะ สามารถเอาไปทำเป็นออฟฟิศหรือเอาไปทำเป็นห้องพักรับรองได้เลยค่ะ โดยสามารถเพิ่ม option นั่นก็คือเปลี่ยนผนังเป็นผนัง พี ยู ค่ะ แล้วก็ไปติดแอร์ เท่านี้กลายเป็นห้องนอนหนึ่งห้องได้เลยนะคะ หรือเป็นออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นติดตั้งฟรีในเขตกรุงเทพและปริมณฑลอยู่นะคะ อยากได้ไซส์ไหน สีไหน สั่งได้ที่ บี ซี Warehouse เลยค่ะ แล้วบ้านของคุณจะไม่รกอีกต่อไปด้วยบ้านเก็บของสำเร็จรูปของ บี ซี Warehouse ค่ะ